ดอกนี้ งามแฮงเนาะ อืม
กำลังแกงแสบ แกงแสบๆพี่น้อง ใส่ผักอีดูตีหม้อเฮานี่แหละเนาะสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนจ้าวันนี้ก็มาขอบุคคลเสาเดือนอีสานบ้านนาพาลุยที่เก่าเด้อจ้ะ <laughs> วันนี้ก็วันนี้
อีหยังละสาวเดือนเป็นหยังอะ
วันนี้ก็มา
สาวเดือนสาวเดือนเป็นคนตลก
วันนี้มาป่าช่างสังงามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษที่เก่าจ้ะนี่
วันที่เท่าไหร่สาวเดือนมื้อนี้
วันนี้วันที่ยี่สิบเท่าไหร่แล้ววะยี่สิบ
ยี่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม พอกันอยู่ป่าช่องแสงงามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เดี๋ยวลุ้นกันพี่น้องมื้อนี้หมานบ่หมานเนาะครับผมหมานเห็ดหยังเนาะไปลุยกันครับผม
ค่ะ โอ้ขาอาย ขามันพูเนาะ ป๊าดงามแฮง
ดอกงามเนาะ มาแจงเลย
อืม
ปลายังแห้งเนาะฝนตกใส่บ่ถือ
อืม เราจะสิหอดเนาะหมูเนาะ ดินดินมีน้อย
นี่ไง ตกปลาลางบ่ถือปลาเทิง
อืม เป็นเห็ดบดดินเด้อจ้ะ บานหมดเลยต้องสิ
เฮ็ดดิ
พอได้แกงหน่อยเนาะ
เนี่ย ผัดน้ำมันเนาะ ทำได้หลายเมนูเด้อเฮ็ดดิ
ดอกใหญ่ครับพี่ บานเปิดเลยเลย
บ่ถือฝนดอกแข็ง มีดอกหนึ่งนั่งได้บ่
ไหน
นี่นี่
บ่เห็น อืม โอ้ยดอก อืม
เก่งเก่งเสีย
โอ้เก่งตองเดี๋ยวนะเนาะ
งามคักเนาะ
อืมสวยงามเลย เดี๋ยว โอ้ยสวยงาม เขียวงามเนาะ สดชื่นแห้งค่ะ แต่กันเพิ่นถือฝนกว่านี้เพิ่นสิ หลายกว่านี้เนาะอันนี้เด็ดแสบแห้งได้แห้งแห้ง ดีใส่ตัว
อู้
ปาดอู้
งามตัว
อืม สมัยเนาะพอดีอายเนาะ
แม่นได้สนีมาทั้งที่
แกงแกงทั้งนี้เลย
ล่างง่ายเนาะ
แม่น โอ้ปาด
อู้สอง
ว้าวสาม
สาม
อือฮึ โอ้อายงาม
เอาเลยเลย อู้
ติดยังไง
นางบถนัดนางบถนัดอ่ะเอาเลย
นักกระเป๋ากับพ่อปะน่ะ
โตหนักแห่
เขามาหลุด พี่ข้างพี่นะ
โอ้ดอกนี่
ให้ถ้าพี่ก็จะมีบ่นี่
นี่เลย
โอ้โหขา
โอ้ได้กินที่เราเห็ดเขียวเนาะ
แม่นจ้ะ
เครื่องตาแล้วครับผม เห็ดเขียวแกงแสบ หอมอร่อย
แม่นจ้ะ ป๊าดเดี๋ยวแต่ก็
โอ้ดอกสวย
แม่นจ้ะ
นี่คือเห็ดละงาบเพื่อพี่น้อง เต็มเลยเดี๋ยวสิเบิ้งให้เบิ้ง เพิ่นสิไข่ก็ละโงกแล้วครับผมนี่ ขาหยังสิไข่กันเมิด แต่พวกนี้สิเป็นขาตั้น ละโงกสิเป็นขาโก้นด้วยครับขาละโงก เก็บไปก็ระมัดระวังด้วยครับผม
ดอกหนึ่ง โอ้ อยู่ใต้ใบเนาะ
เป็นตาแล้ว
แม่ เพิ่นอยู่ใต้ตองอ่ะเนาะเห็นบ่ใต้ตองออกมาบ่ได้เน่า
นี่ เพิ่นเนาะ
เครียดถือเพิ่น เพิ่งใบใหม่อยู่เนาะ หอมเห็ดหยังคือเห็ดเผือก
เก็บถุงทีอืมเพิ่นไปโอ้จูบงามเลยคุณนั่ง
แม่น กระจุ่มติ
มาเนี่ย
นี่มาไกลๆที่เรามาเบิ่งงามๆ งามแฮงเนาะ มีผึ่งเขานั่นนะ
อืม
พอได้แกงอยู่ได้จ้ะ นี่ยังนี่ต้นตูน
ไป
นี่ โอ้เป็นเถาแล้ว
โอ้เปลี่ยนเลย
อู้เห็ดชมพู่ด้วยนี่
เนียน
นั่นเห็นบ่น่ะ
แดงชมพู่
อืม นั่น มีจูมด้วย อืม คันว่าพอดอกนึงก็สองสองหากับพอได้ยังเนาะ
โอ้ยแดดต้องมีแต่เอาขนาดนั้นเนาะ
แม่นนี่ เห็นบ่ เห็นได้หรอ
พูดหน้าขาวคนนี้
ดอกเดียวบ่ ว้าว ปุ๊บปุ๊บ แม่นบ่ โอ้ยว่าแต่แม่ โอ้ยเน่า แม่นี่จะเน่า
โอ้ยมันจะเป็นสี งามเลย
อุ้ยขา เพิ่นอยู่ไต่ตองเนาะ โอ้ดอกแตก
โอ้อากาศมันแจงเอ้าดู
จุ่มๆสิ
สองแถะ
ดอกหยัง
ดอกเดียว
ดอกเดียว
โอ้ที่สอง
อืมจูมสวย
แกงแสบๆพี่น้อง เดี๋ยวผักอีดูตีมือเฮาเนี่ยเนาะ
ไปดู ผักขา แซ่บหอมนัว ไหนบ่อายว่า
เห็ดดินนี่สิออกแน่อยู่เนาะแต่ว่าสิหายากไงครับผม
อืม
อยู่ใส่ต้อง
อืม
ต้องหนักหนา
เห็นบ่ โอ้ เอ๊ะเสียง
ต้องห้อง
ของห้อง
<laughs> นิ้วข่าวเลย
อืม เถาคือคนเก็บเองเนาะ <laughs> อืมดินแห้งๆเนาะ
นี่เห็น
รถตกมันนั่นก็บ่หอดว่าแต่สิหอดแน่ก็บ่หอดแต่ว่าก็ พอ
ตกอยู่แต่บ่แห้ง
แมนพอได้เล่มได้กินแต่ก็ย่างเมื่อยๆจ้ะ
มันครึมเนาะมันเนาะคือฝนสิตก
อืม พามพายุสิเขาถ่วมมาเนี่ยแม่ เด้ ขา
เอ้ยพี่น้องครับผมมาพอละโงกจักดอกสะเดือนนี่
หกดอกจ้ะ
หกดอกมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งครับผมผ่านที่มืด
แต่ว่าเพิ่น พ่อได้แกล้งอยู่จ้ะ
แม่นตัวนี้ออกมาจากทางผุนเนาะออกจากทางแดงแล้วเด้อครับผมนี่
แม่นจ้ะ
ออกมาฟังจอดรถนี่ข้างนอก
แม่น
มาพอละโงกเบิ่งโอ้ยผุนผุนผุน
เอาเลยเด้อเอาเลยอะไร
แม่นเอ้าเดือนเบิ่งขา
โอ้ได้แกล้งอยู่จ้ะ
ปอด
โอ้ยสิได้เนาะมา มามาท่านเพิ่น
จนบานเนาะ
อืม
มันพอยำเสาพอดีเลยนี่
ให้เถาแกล้ง แม่น
เปลี่ยนตาพร้อมเนาะ
เปลี่ยนตาตานั้นตาเฮ็ดเขียวเอาไว้ในรถเลย
ตาหนังเต็มแล้ว
อืม อืม
อืมแต่ละดอกนี่ หมกตรงเด่นขาวดง
ดงดงดง พูนสามดอก
ปุดอีกสามครับผม
หกขวด
ตื่มกันแต่แกล้งอยู่เนาะ
อืมไปอันนี้เด้อพี่ เอาแล้วค่ะพี่
จะเกือบเหี่ยวเนาะ
แม่นแดดเหี่ยวหย่อนแดดได้ว่ามันเหี่ยวหย่อนนะ
หาผู้หญิงเนาะเพื่อมัน เห็นแมงกินนู่นกับจะคุดแมงกินนู่นครับผม
ให้เสียมจ้ะ เห็นเห็นเห็นละโงก บ้านหนึ่ง
บ้านเดียว
อืม
ไม่ค่อยเหลือหรอก บ้านเดียวโหล
บ้านเดียวกับไอ้แกงเฮา
แกง
หาจุ่มเราเลาะเบิ่งแถวนี้ล่ะเพื่อมันไปฝนว่าบ้านเพอเวอร์อีกแล้วว่าซั่นไห เบิ่งนำแน่ มันบ่พอตัวจุ่มบ่อ้าย
ไม่เห็นเลย
เอ้าเห็นอีกแล้วจ้ะอีกบ้านหนึ่งล่ะ อันนี้ใช้ตาอ้าย
ไปกันเลย
อืม อืม เอาไปแกง
โอ้ ว้าวถูก
เนี่ยเป็นจังซี่เป็นผู้เวอร์ผู้เวนะนี่
อืม โอ้ใส่แกงอยู่
อืม ไป หาเบิ่งอีกประมาณ ดอกชุ่มๆเพิ่น
ผมมาเลยบ่นี่นะ พูด
หายบ้านหนึ่ง พอพ้นเห็นอีกละบ้านหนึ่งว่าซั่น
นี่ โอ้ย เห็นบ่
โอ้บ่เห็น
แนมแนมซื้อมือเด้อโอ้ยไป
โอ้โหอีหลีไป เอ้า มาแต่บ้านละบ้าน นาน
ยังไงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่นี่ชุ่มชุ่ม
ดึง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  นี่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 
พอแล้วพอแล้วบาทนี่ นั่น
เดี๋ยวไปเยี่ยวไปไปเบิ่งฟังคุณ
นี่
นี่ว่าผลเห็นแล้ว
โอ้
มาหลีอยู่นี่เอง
จุ่ม จะจุ่มนี่นะ
สองเห็นสอง หาเบิ่งไหมหาอีกหาอีก
ไปหาดูก่อน บ้านหนึ่งก็สองจุ่ม
แม่น อืม อืมในแกล้งเสยตุ๋ย
อืม
ก็ไปอีกบุนี่เอาเก็บไว้ไอ้เอา หามาเก็บเห็ดก่อน
ก่อนเราคอยหาไหม
แม่นจ้ะเก็บไป เก็บอยู่ใต้ใบตองบ่ค่อยมีใครเห็นเพิ่นดอก
อืม มีคนเขามานะนี่บ้านที่หมดนี่ เห็นปะ น่าสิบ่มีคนเขามาแหละ จังในบ้านที่หมด
อืมสับๆเลย ปาด ออกบ้านนึง เห็ดละโงกนี่เป็นเป็นขาวเนาะแต่รอบรอบเลยไอ
แม่น
อันแรกของเฮาได้ ดงเนาะ
แม่น
บ้านแหลกนะไม่ตา
โอ้ละโงกได้แกงหนึ่งเด้
ว้ายบ่ว่าแล้ว ว่ายังอีกประมาณอีกนิดจังหน่อยคนหมาน
คุณล่ะ มีแต่ละโงกเลยนะ
แมน
แกงหนึ่งเลย
ออกจาก
ยางเบิ่งไม่กี่หน่วย
แมน ไปหาเบิ่งอีกอีก เขียนเขียน
แต่นี่แหละก็เรื่อง
ไปหาเบิ่งเห็ดก่อนค่ะ
ปลาหนึ่งทำใดวะ
โอ้พออีกแล้ว
มาอีกบ้านนึง
ไห พออีกบ้านหนึ่งละเพิ่นวะ เบิ่งแล้วกัน โอ้หมานแถบบ่ฝน
มันงามเลย
โอ้ย
อันนี้มัน
นี่จ้ะ เอาเอาพ่อ โอ้ทำใหม่ได้หน่อยเนาะ จุ่มไปใส่ จุ่มไปใส่ จุ่มไปใส่หมด จุ่มนะ
หาบ่เห็นเลยไปต้องหาหด
ตัดขาตัด
บ้านก็ได้
บ้านก็ได้แกง
แกง ที่เราแกงคือเก่า
งานแดดแดดเอ้ยแดดคักเลย แนมเห็น
อ่า
ไป พออีหยัง เห็ดโขน
เอาไปเงินน้ำบ่
เอาไปทั้งโขนเลยเป็นยังไง
<laughs>
โขนขาว
นี่ มันอ่อนเลยเนาะ
เมียน ว่างหมด
ปีนกันก็ได้อมหย่อนได้นี่
ว้า
เอาสะเดือนแบกค้อนไปในคน
เอามาเหือไปยังเอาไปใส่รถของเรา <laughs> อันนี้ละ
เฮ้ยเฮ้ยดี ไม่เพิ่งเอาที่มาเลย
อืม แมน ไป
นี่
รถมาขอเห็ดเขียว
เขียว
อืม งามเลย อีกดอกนึง
ตัวนี้ ละโงก
ฮะ
เฮ็ดละโงก
โอ้ ไหนไหนไหน
ดีขึ้นข้าวเพื่อ
ยังอ่ะ สักดอก
ขึ้นหนึ่ง
จุ่มหนึ่ง
ผมต้องหาเบิ่ง
ฮะ กำลัง โอ้
อันนี้งามเลย
โอ้ย นี่ โอ้คือเห็นจุ่มเดียวหาบานนี่
หาเบิ่งก่อน
หาเบิ่งก่อน สองสองมึงดีดี
จุ่มเที่ยวสวยเนาะจุ่มไงละโงกด้งกัน
เออ หาลองเคลียร์เคลียร์เบิ่งเพื่อเพิ่นสิขึ้นมาจังซี่
ไม่เห็น มันจุ่มเดียว
อุ้ยเหลี่ยมไว้ อีกเอาเลย
อ๋อ
ดินแห้งๆเนาะ เดี๋ยวแกงหย่อนนี้ด้วยเฮา
อืม
น่ะ ไป
มันจุ่มเดียวเลยเนาะ
ฝนฝนเห็ดไข่
ไข่
โอ
นั่น้ อุ้ยหอมคักแหม
เอาก็มีดอกหนึ่ง
โอ้ มันเฮ็ดเป็นยัง
ไหน ให้กินอย่างให้กินต้องที่นั่นน่ะ
โอ้เห็ดไข่ โอ้ไปแล้ว พาไปเห็ดไข่กันนะ
นี่นี่นี่จุ่มจุ่ม
โอ้
เอา สุดยอด
โอ้ เห็ดไข่เขียวไข่ขาว
นั่นไข่ไข่
ออกเสยนี่
อือที่มันเขาเอามือนั่นแหละไข่น่ะที่มันเขาเอามือนั่น
นั่น โอ้ไม่แท้ไม่แท้
เห็นบอกเขาเอามือนั่นน่ะแบบนี้เอง
แหน โอ้
โอ้ย
ย งามเลยหอม
ไห
โอ้ย
ไหหอมสันไหน
โอ้ย
เฮ้ยหอมน้ำเนี่ย
หอมเนี่ย
ไห
หอมปะ
โอ้ยโอ้ย หอมสูบแต่ขี้ดินเขาดัง ไป อู้
ดังแหนบหอม
บ่ฝนหมานจุย
หอมอยู่นะนี่อีกแค่
หาอีกหาอีก นี่เด้นี่เด้ นี่อีกดอกนึง แต่หันเพิ่นบ่งามแต่ว่าเพิ่นก็พอดี
ตะปนตะปน
แมนตำปน แต่เพิ่น บ่เน่าบ่เสีย น่ะ
โอ้แข็งเปก
บ่ นี่
นั่นตื่มกันไป
แมนไป จะมาหาโดดแล้วเด้อจ้ะ พี่น้องก็ยังมาหาเห็ดหลายอยู่คือเก่าเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็คือสิหมาน ห่างๆ
กลับออกจากป่าแล้วครับผม เที่ยงพอดีสะเดือน
นี่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ
เนี่ย
อันนี้อีกฝั่งหนึ่ง
นี่ฟังทางแดงด้วยครับผม
แมนจ้ะ
มาปีกับฟังปีเนาะฟังข่ายเนาะ
แมนค่ะ
มามาพร้อมเห็ดละโงกครับผมเห็ดไข่แน่
เห็ดละโงก
แต่ว่าจากบ้านหลายเนาะละโงกเนาะ
จ้ะ
ปีครับ
เป็นเห็ด
หน้าเขียวหน้าแหล่
แมนก็มีกับพ่อใดแต่ว่ากับเพิ่นก็มีจุ่มมีหยังอยู่แต่ว่าดินเพิ่นหันบ่อยากบ่บ่แห้งดินเพิ่นแห้ง
ดินแห้ง
คันว่าดิน
สำหรับพี่น้องเฮาที่เดินทางไกลเด้อครับผม
แมนค่ะ
ช่วงนี้ก็ พิจารณาเบิ่งเนาะเพราะว่าดินแห้งแล้วเนาะก็เพราะว่าหายากแน่จ้ะครับผมอยู่ใต้ต้องใต้ยังสิแหละ ถือว่าหลายบ่กับบ่หลายปานใดเนาะ กันมาก็ขยันหาก็พอได้แกงอยู่แต่ว่าก็สิบ่คุ้มค่าเดินทางเด้อครับผม
แมน แม่นจ้ะ
คือยังว่ารอออกให้หลายกว่านี้ก่อนเนาะคือรอฝนฝนช่วงใหม่ครับผมงวดหน้านี่ถ้าฝนตกมาแห้งก็ค่อยมาใหม่เนาะ
แม่นวันนี้เพิ่น
รอเห็ดออกครับผม
เพิ่นก็คือสิพักเลยแหละ รอบ
เดี๋ยวบ่ฝนกับเสาเดือนก็สิมาสำรวจเบิ่งเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับผม
อืม
ว่าช่วงใดที่สิออกหลายถ้าบ่ฝนออกมาออกหลายมาเลยเด้อครับผม สำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงส่ำนี้เด้อครับผมนี่ก็บ้านก่อนพี่น้องเมื่อยแล้วครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมในคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า